เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดเผยว่าผมมีการแต่ง truck ยังไงบ้างนะครับ อ่าครับสวัสดีครับผม Art On Time Surf Skate นะครับเดี๋ยววันนี้เรา On Time Surf Skate เดี๋ยวเราจะมาดูตัวสินค้าของเราเองนะครับก็อ่าผมจะมีตัว CX4 ที่เป็น วี หนึ่ง นะครับอันนี้ตัวรุ่นแรกเลยนะครับแล้วก็เป็นตัว CX4 ที่เป็น วี สอง นะครับ truck สองตัวปัจจุบันก็ยังมีขายอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดเผยว่าผมมีการแต่ง truck ยังไงบ้างนะครับก็ผมก็มีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยนะครับเพิ่มองศาให้มันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ ตัว truck ของ CX4 วี หนึ่ง ก่อนแล้วกันนะครับจริงๆ CX4 ทั้ง CX4 วี หนึ่ง กับ วี สอง นะครับผมก็จะปรับแต่งคล้ายๆกันนะครับจะมีส่วนของ truck หลังนิดหน่อยนะครับที่มันจะแตกต่างกันนะครับก็อย่างแรกเลยที่เราต้องทำก็คือว่าเราต้องเปลี่ยนด้านหน้านะครับเป็นโคนคู่นะครับ เปลี่ยนด้านหน้าเป็นโคนคู่นะครับก็เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูอันนี้ของตัว CX4 วี หนึ่ง นะ ตัว วี หนึ่ง ตัวนี้ก็เก่ามากแล้วแล้วผมก็จริงๆผมก็ใช้เล่นอยู่เหมือนกันแฟนผมก็เล่นด้วยนะครับก็ตัวนี้จะให้ดู อ่าสิ่งที่ผมปรับแต่งไปก็ที่บอกแล้วนะครับโคนเป็นโคนคู่นะครับ ดึงออกมาก็อันนี้ผมจะมาให้ดูตัวนี้เล่นมาสักพักนะครับสำคัญคืออ่า อย่างแรกเราเปลี่ยนเป็นโคนคู่นะครับแล้วก็อ่าเราเนี่ยต้องมีแหวน จะหนึ่งตัวหรือสองตัวก็ได้ตัวนี้ผมใส่ไปสองตัว เล่นจนมันติดละ นี่นะครับก็จะใส่ แหวนรองเข้าไปเพื่อจะเพิ่มองศาให้มันนะครับอ๋อผมลืมไปอย่างแรกนะครับอย่าลืมนะครับ truck เฉียงนะครับไม่รู้เห็นไหมนะครับ อ่าตัวนี้ truck เฉียงนะครับ ทำให้หน้ามันเอียงขึ้นนะครับแล้วก็เพิ่มองศาด้วยนะครับอ่าตัว CX4 วี สอง ก็เหมือนกันนะครับก็อ่า ใส่ truck เฉียงเหมือนกันนะครับมันจะเพิ่มองศามันนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมก็ใส่แหวนเพิ่มเข้าไปเพื่อที่จะกระดกให้ตัว ตัวเนี้ยมัน housing แล้วมันกระดกหน้าขึ้นมาอีกหน่อยเพื่อเพิ่มองศาให้มันอีกนะครับ ก็ สำหรับตัวล่างที่ผมบอกแล้วก็เป็นโคนคู่อ้อที่สำคัญอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ซื้ออของแบรนด์ On Time Surf Skate นะครับทุกตัวนะครับผมจะต่อ kingpin ออกนะครับแล้วก็อัด epoxy ไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่ามันจะเป็นปัญหาในอนาคตอย่างเช่นเมื่อเราเล่นไปนะครับสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์นะครับถ้าเล่นเบาๆไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเล่นหนักๆนะครับหรือว่าบางคนเอาไป wiggle นะครับแล้วก็เท้านี่เหยียบบิดไปบิดมานะครับตัวนี้มันจะไปก่อนนะครับมันก็จะมีเสียงมีปัญหานะครับบางทีข้างหน้าเราอาจจะ ไม่ได้รู้สึกง่ายมากแต่ข้างด้านหลังเนี่ยครับส่วนใหญ่เราก็จะปรับให้แข็งตัวนี้นะครับให้ดู ตัวส่วนของ truck หลังนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเรื่องการปรับ truck หลังอีกทีนะครับตัว truck หลังเนี่ยปกติบางทีเราจะใส่ bushing แล้วเราต้องปรับให้มันแข็งเพราะมันต้องแข็งกว่า truck หน้านะครับบางทีแล้วเนี่ยตัว truck หลังเนี่ยมันจะไปก่อนเสียงเวลาเราเรา เล่นนะครับพอเราเริ่มกดมานิดนึงมันจะดังแจ๊ก ไปกดฝั่งนี้มันดังแก๊กเพราะว่าตัวแกนของ kingpin นะครับมัน มันแกว่งอย่างนี้นะครับก็ อยู่อย่างนี้ไม่ค่อยเห็นครับแต่ถ้าถอดมาแล้วก็จะรู้เลยผมก็จะ สำหรับ สินค้า On Time ทุกตัวก็จะตอกแล้วก็อัด epoxy ไปให้เรียบร้อยเพราะเราจะรู้ว่าอะไรที่มันดีที่สุดนะครับเราก็จะพยายามทำไปให้ก่อนแต่ว่า ถ้ามันทำไปแล้วนะครับแล้วอนาคตข้างหน้ามันมีปัญหาอะไรก็กลับมาหาเราได้ตลอดนะครับก็ถือว่าเหมือนกับว่าซื้อของเราแล้วก็มี คนที่เหมือนกับช่วยกันดูแลนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับก็โอเคที่ truck หน้านะครับ อ่ะ เดี๋ยวสรุปให้ใหม่ truck หน้านะครับใส่ truck เฉียงนะครับสรุปง่ายๆคือใส่ truck เฉียงนะครับผมก็เพิ่มแหวนแหวนรองไปหน่อยนึงนะครับตัว kingpin นะครับก็ ใส่อีพ็อกซี่ซะต่อใส่อีพ็อกซี่ก่อนเลยตั้งแต่แรกนะครับแล้วก็แหวนรองก็ใส่ตัวแหวนรองปกติ นี่มันเก่ามากแล้วนะครับก็เล่นมานะครับก็ ตัวที่เหลือใส่ปกติเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อมานะครับปกติด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นด้านหลังมันจะเป็นบาเรลเป็น cone นะครับแล้วก็ตัวหน้าก็จะเป็นบาเรลข้างล่างนะครับกับเป็น cone ข้างบนครับสลับกันนะครับให้มันเป็น cone คู่นะครับเอาบาเรลไปไว้ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูของตัว CX4 วี หนึ่ง ก่อนนะครับเวลาที่เราเอาตัว บาเรลนะครับที่มันเป็นท่อๆนะครับไปไว้ด้านหลังนะครับ นี้ใส่ก่อน ตัว truck นะครับเวลาปรับตัว truck นะครับก็ เพื่อนๆพยายาม ปรับตัว truck แล้วให้มัน ให้มันได้ใช้ลูกยางของมันพอดีนะครับอย่างเช่นอย่างนี้นะครับพอกดไปปุ๊บลูกยางได้ทำงานพอดีนะครับปุ๊บมันจะกลับมาที่เดิมให้เป็นแบบนี้นะครับอย่าให้มันแบบพอลูกยางกลับมาแล้วกลายเป็นเบี้ยวๆอย่างนี้ครับแสดงว่ามันมันมันหลวมเกินไปนะครับ แล้วก็ตัว pivot ข้างหน้าด้วยนะครับบางทีมันก็จะมีความหลวมบ้างให้มันกดปุ๊บแล้วมันก็เด้งกลับที่เดิมกดปุ๊บแล้วเด้งกลับมาที่เดิมเนี้ยให้มันอยู่ในแนวระนาบตัวนี้เหมือนกันตัว ตัวนี้ที่ผมรีวิวบ่อยนะครับแล้วก็ก็ใช้ตัวนี้ก็เป็น CX4 วี สอง นะครับตัวนี้ก็เหมือนกันพยายามให้ปุ๊บเราให้มันกลับมาที่เดิมนะครับพอดีบางทีเล่นอันนี้หลวมไปนิดหนึ่งนะครับ ก็พยายาม เราก็ต้องลองขันดูนะครับก็เนี่ยให้มันปุ๊บแล้วให้มันกลับที่เดิมเพราะว่าลูกยางมันได้ทำงานถ้าเผื่อเราน้ำหนักน้อยหรือน้ำหนักเยอะนะครับเราก็เปลี่ยนลูกยางนะครับเราจะ ถ้าเราต้องการให้มันแข็งอย่างเช่นบางทีเราจะไปเล่น pump track เราจะไปขันให้มันแน่นๆอย่างเงี้ยลูกยางมันแตกนะครับแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเพื่อนๆก็ต้องซื้อเปลี่ยนอยู่ดีเพราะฉะนั้นซื้อมาเอาไว้เปลี่ยนเลยดีกว่านะครับส่วนส่วนลูกยางนะครับก็ตัวนี้แต่งเหมือนกันนะครับก็เป็น truck เฉียงนะครับเป็นอ่า อ่าอะไรมีแหวนนะครับนะเพิ่มองศาให้มันแล้วก็ kingpin ทุกตัวก็ต่อออกมานะครับใส่อีพ็อกซี่นะครับอันนี้ผมจะมาให้ดูส่วนของอ่า CX4 วี หนึ่ง นะครับ พอเพื่อนๆปรับเรียบร้อยนะครับด้านหลังมันเป็นบาเรลคู่ใช่ไหมครับพอเป็นบาเรลคู่เสร็จปุ๊บดูตัวเนี้ยครับไอตัวเนี้ยมันจะใส่แหวนไม่ได้ แหวนตัวเดิมที่ไว้ครอบบาเรลมันจะใส่ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้ทำมาเวลามาใส่เข้าไปแล้วมันจะติดตัว truck ตัวนี้ผมก็เลยเปลี่ยนใช้ตัวแหวน แหวนรอง เดี๋ยวออกมาให้ดู เพื่อนๆใช้แหวนรองตัวเดิมเลย มีหลายสูตรนะครับบางคนผมคุยกับบางคนก็มีหลายสูตรบางคนใช้ข้างหน้าแปดสิบห้าข้างหลังเก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็แล้วแต่ลองไปลองไปดูได้นะครับนี่ครับใช้แหวนรองอย่างนี้เพราะตัว แหวนที่บาเรลเนี่ยมันไม่ได้นี่มัน ชนบาเรลพอดีเลยผมก็เลยใช้แหวนเนี่ยแหวนที่แปดธรรมดาเนี่ยครับ เอาไปลองไว้ตรงหัวแค่นั้นเองแต่ต้องลองนะครับจะใส่น็อตอย่างเดียวไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวใส่ขันไปขันมาน็อตมันจะกินเข้าไปอยู่ใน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 ลูกยางบาเรลนะครับ ตัว truck หลังนี่ก็ไม่มีอะไรมากก็ เรื่องเรื่องใส่ truck เฉียงนิดนึงตัว truck เฉียงด้านหน้านี่มันเอ่อเป็นข้างหน้าแปดหลังสิบสี่นะครับความเฉียงของมันนะครับด้านหลังที่ผมใส่ผมก็จะใส่ความสูงอยู่ที่สิบสองนะครับสิบสอง เอ่อสิบสองมิลนะครับเดี๋ยวเอ่อ อ่าถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวชุดแบบนี้เดี๋ยวเพื่อนๆลองเข้าไปในอ่าตัวนี้นะครับเอ่อ Facebook Surf Skate Part นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ตรงด้านล่างนะครับเพื่อนๆลองเข้าไปดูลองไปถามก็ดูได้นะครับตัวนี้เป็น ซี เอ็กซ์ สี่ วี หนึ่ง นะครับอ่ะมาต่อ ซี เอ็กซ์ สี่ วี สอง ครับ ซี เอ็กซ์ สี่ วี สอง นะครับก็ด้านหน้าที่บอกแล้วนะครับเหมือนกันนะครับใส่ truck เฉียง ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้เพื่อนๆไปดูคลิปที่อ่าผมฝากพี่ที่เชียงใหม่นะครับก็อ่าที่อ่า Surf Journey นะครับก็ให้พี่เขาลองเล่นให้ดูนะครับก็ เอ่อเล่นมาได้ดีแต่คือผมเล่นเองผมรู้สึกว่ามันดีแต่ทีนี้ต้องให้คนที่ที่เก่งๆนะคือเก่งกว่าผมมามาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วเขาเล่นหลายๆท่าอย่างเงี้ยเขาจะอ่าสามารถที่จะบอก feel ได้นะครับ ก็อ่ะดูตัวนี้ต่อนะครับตัวนี้ truck หน้าเหมือนกันแต่พอ truck หลังเป็นบาเรลปุ๊บเห็นไหมครับบาเรลคู่ปุ๊บมันใส่ตัวนี้ได้ พอใส่ตัวแหวนก็ใส่ปกติใส่แหวนแล้วก็ขันตัวนี้เป็น วี สอง นะครับมันก็จะมีตัว วี สาม อีกที่เป็นเอ่อรู้สึกจะเป็นทรงจิมนะครับ วี สาม หรือ วี สี่ เนี่ยที่เป็นทรงจิมที่เรียกกันนะครับก็ ทรงนั้นก็คือรูปร่างหน้าตาก็จะคล้ายๆตัวนี้นี่แหละนะครับ ก็ลอง ลองสอบถามมาได้นะครับเดี๋ยวเอ่ออันนี้คือตัวที่ที่ขายอยู่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจตัวที่มันเป็น complete set นะครับก็ถามมาทาง On Time Surf Skate ได้นะครับเดี๋ยว Facebook เดี๋ยวผมจะลงไว้ข้างล่างนะครับก็สอบถามมาได้ตัวที่เป็น complete set ตัวนี้ก็ซื้อไปก็เล่นได้เลยนานๆก็ไม่มีปัญหาที่มันจะแบบมีเสียงกึกกักกึกกักอะไรอย่างนี้นะครับก็เป็นแบรนด์ไทยครับก็สนับสนุนกันขอบคุณมากๆเลยหลายคนละ แล้วก็อ่า อ่าสำหรับตัว truck เองนะครับคนที่แบบบางคนชอบปรับแต่งนะครับชอบ truck ชอบอุปกรณ์ชอบอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองเข้าไปดูนะครับเพจนะครับชื่อ Surf Skate Park นะครับ ก็ลองเข้าไปดูได้แล้วก็อ่าผมมีทำอ่า อีกคลิปหนึ่งเป็นของเอ่อ indyplastic นะครับตัวนั้นคือจะขายเกี่ยวกับตัว bushing โดยเฉพาะนะครับถ้าเป็นตัว bushing ของ Surf Skate ก็ลองไป ไปถามดูทางเขาได้เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ด้านล่างให้เหมือนกันนะครับก็ แล้วก็ฝากเรื่อง ถ้าใครชอบก็กดไลค์กด Subscribe ตัวช่องให้ด้วยนะครับแล้วก็ มีอีกอย่างหนึ่งคือตอนนี้ของเรามี พอดีผมเอา Instagram อันเก่านะครับมาเปลี่ยน ตอนนี้ก็มาเปลี่ยนเป็นของส่วนของงานเซิร์ฟสเก็ตแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ Instagram ไว้ด้วยนะครับฝากเยอะมากเลยครับก็ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ Instagram ไว้ด้วยก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปแล้วก็ถ้าใครชอบก็ เข้าไปกด follow ให้หน่อยนะครับแล้วก็เผื่อมีอะไรก็จะได้มาอัปเดตกันนะครับ